อย่าปล่อยให้ความเครียดทำให้ชีวิตคุณพังเด็ดขาดด้วย 3 เคล็ดลับนี้ ความเครียดมันมีผลไม่ว่าจะเป็นความสุขความมั่งคั่ง รายได้ของเราวันๆแทบไม่อยากทำอะไร ไม่มีแรงลุกแล้ว ไอเดียก็ไม่เกิดในการไปทำธุรกิจ แล้วยังมีผลเสียต่อสุขภาพอีกวิธีแก้อย่างแรกทำแต่เฉพาะสิ่งที่ตัวเองมีความสุข บางทีเราลืมไม่ได้ แล้วเราก็จมอยู่กับตรงนั้น วิธีที่เราจะโฟกัส มันเป็นการหลอกให้เราไปหาสิ่งอื่นทำกิจกรรมที่สนุกอับราฮัมฮิกส์ผู้นำจิตวิญญาณถึงก็บอกว่าให้ไปนอนเลย เคยอุ้มเด็กไหมระหว่างเขาร้องไห้งอแง เราก็มักจะหลอกล่อเขาด้วยวิธีการดูอันนี้สิเห็นไหมแล้วเขาก็จะลืมว่าอะไรเขากำลังงอแงอยู่ เราต้องรู้จักวิธีในการหลอกล่อ อารมณ์ ความรู้สึกเราหันไปทำกิจกรรมที่สนุกสนุกอย่างที่สองเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม สภาพแวดล้อมออกไปเที่ยวออกไปหาเพื่อนใหม่ และอย่างที่สามวิธีที่จะคลายเครียดได้ดีที่สุดการนั่งสมาธิเพราะในระหว่างที่เรานั่งให้ถูกคลื่นคลื่นอัลฟาสมองเราก็จะกระตุ้นการทำงานให้มี